ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพวกผม ADDGin นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Doors นะครับผม โอเค จะเป็นยังไงไปดูกันเลยว่าผมจะรอดไหม ถึงด้านไหน ไปดูกัน เชี่ยเสียงแม่งดังว่ะเฮ้ย กูซื้อไฟฉายละกัน
อ๋อหูหูจะแตก
กูซื้อไฟฉายแล้ว
เสียงเพลงล็อบบี้ยังดังอะ
เฮ้ยไอไอไฟแช็กมันทำอะไรได้นะลืมแล้ว
ก็สว่างไง
เดี๋ยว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 
เปิดลิฟต์ดิ เฮ้ยกูมีไฟฉายทุกคน
เนี่ยมันเหมือนเดิมอ่ะ
The Hotel
แต่แป๊บนึงกูปรับเสียง Roblox ก่อนเสียงโคตรดังอ่ะ
เฮีย
ที่มันเหมือนเดิมเพราะเราต้องไปด่านไกลๆเว้ยไม่ได้เปลี่ยนด่าน
เฮ้ย
ไม่กูจำได้ว่ามันจะมีห้องลับด่านเท่าไหร่ไม่รู้อะ
มาแล้วครับน้องๆที่น่ารัก เฮ้ย
ไอ้ใครมีไฟฉายอะไรแกใครซื้อมา
เอานี่วิ่งไม่ได้เหรอ
เอ้ยกูจำได้ว่าอัปเดตนี้มันมีห้องหลอกด้วยนะเว้ยมึงจำเลขห้องดีๆนะ
สาม มันยังไม่มาหรอก
ทำไมภาพมันสวยอย่างวะ
เออ สวยขึ้นเยอะเลย
หรือว่ากูปรับไว้เต็ม
เฮ้ยมึงไม่เปิดไอ้นี่กันเลยเหรอไอ้เหี้ยเนี่ย
เออวะ
เหี้ยเดินกันชิวเลย
ภาพอะไรวะเฮียกูเหลี่ยมมาก
เฮีย speedrun ไง
คุณนึกว่าด่านวาร์ปกูไม่ได้เล่นนานแล้ว
ไปไปไป
เอ้ยมันซิปใส่กูอะไอ้อ้ำต้องทำยังไงวะตอนนั้นที่มันซิปอะ
กูโดดเข้าตู้ก่อนเลยอะ
<laughs> มันถ้ามันซิปต้องทำยังไงวะ
หันหน้าไปมองหันหน้าไปมอง
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้ใครโดนอะ
กูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึง
<laughs>
กูเจอกูจะวาย
เฮ้ยไปได้แล้วเนี่ยไปดิ
ไปไหนวะ
นี่ไงใครมา
มันต้องมีกุญแจอะ
เออว่ะห้องนี้หากุญแจห้องกุญแจข้างในมั้ง
เออเจอแล้วเจอแล้วง่ายมาก ไอ้ที่เป็นกูตัวดำจังวะกูไม่ตายก่อนวะเนี่ยหรือกูจะตายก่อนวะไอ้
ไม่ไม่ไม่
มันมาแน่
ไม่อยากเล่นด่านวิ่งเลยอะ มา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 
โอ้โอ้
กลัวตู้ไม่กูไม่มีตู้อ่ะ ไอ้ยกูมีห้องข้างหน้ามีตู้เพื่อนวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเนี่ยเนี่ยคนละตู้นะ
เอาไป
มาแล้วมาแล้ว
จิว
ออกไงวะ
ออกเลยออกเลย
จำไม่ได้แล้วการเล่น
เอ๊ะใครมีไฟฉายกูหมดมาก
เฮ้ยเหี้ยไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
เนี่ยไอ้นั่นไง
วิเฮียละ
กูเห็นมนุษย์ต่างดาวสีเขียว
กูรอละ
อะไรน้องฮักต่างหาก
เฮ้ยด่าดีป่ะวิ่งเนี่ยทาง
<laughs>
ไม่ยังไม่ถึง
ตรงนี้
เฮ้ยเจอไฟแช็กเนี่ยเจอไฟแช็กเจอไฟแช็กไอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
ไอ้มาเอามาเอา ไฟแช็กไฟแช็กอีกอันหนึง
แอปมันหล่อนเหรอวะ
เออเก็บเก็บไว้หน่อย
เมื่อกี้มีตัวเหี้ยอะไรตามหลังกูด้วย
ไว้เปิดในที่มืด
ปัญญาอ่อน
ไม่ไม่มี
เมื่อกี้กูเห็นอ่ะ
มันจะมีด่านยี่สิบห้ามั้งไอ้ฟิงอ่ะ กูจำไม่ผิดอ่ะ
แล้วมันลอง
เฮ้ย
งูเปล่า
เอองู
ทำไมเอ้าทำไมเปิดไม่ได้อะ
พี่ทองกระเป๋า เฮ้ย โอ้ไม่ชอบเลยอะ มุดท่อก่อน
ไม่ชอบใครอะ
ไม่ชอบท่อ
โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะเอาไม่มี ปาร์ต
ไม่มีน้องชิวชิวชิว
วิ่ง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 ไอวิ่งไอวิ่ง
มันวิ่งไวอย่างวะ
อะไรไปไหนอะ
เฮ้ยไปยังไงวะลืมวะ
เรา เราวิ่ง
อ๋อย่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 อ
ไอกูมองไม่เห็นไอ
เนี่ย นั่งย่อนั่งย่อ
ไอทางไหนวะไอ เราวิ่งผิดทางบ่ไอ
ไอ้ มันยังหาทางไม่เจอเลยนนท์อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวมันโดนนี่
อุ้ย
วิ่งเชี่ย
เฮ้ยมันวาร์ปมาเลย
เหี้ย ไอสัตว์เลือดกูจะหมดหลอดแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่ไง เราต้องรอเพื่อนเว้ยถ้าเพื่อนตามไม่ทันมันจะวาร์ปมาเพื่อนจะเจ็บ
พยาบาล หากองพยาบาลเชื่อกู เรา มีกองพยาบาลปะ
เฮ้ยกูเจออะไรอ่ะ
ไฟแช็ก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 
อันนี้คือฐานปะ
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
ฐานฐาน
เอ้ยใครมีไฟฉายเก็บไปเลย
ไอ้นี่อะไรอ่ะตัง
มีกล่องพยาบาลไหม กูตัวนี้แล้วกัน โอเค คงไม่มีใครตายหรอกไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ออกออกไปดิ
มึงในตู้มีอะไรนะ
ฟังฟัง
เฮ้ยมึงอย่าอยู่นานมึงอย่าอยู่นาน
มันบอกให้กู get out
ใช่มึงอย่าอยู่นาน
ออกมาดิ
นี่ไงเอาออกมา
เอ้าใครหายไปวะ เอ้า
อะไรอ่ะ
นี่มึงไปเดี๋ยว
เออกู
เอ้าเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูเกือบไม่รอดไอ้เหี้ยอ้ำเกือบเห็นกูตาย
เหี้ยผีตู้มาอะไรกูออก
เฮียกูบอกเลยถ้าเราไปโดน hotel นะ มันมา กลัวตู้ซ้ายตรงนี้นะ
กูดูนี่กูดิ
ว่าตู้นี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบเข้าดิถ้ารีบเข้าเดี๋ยวมันโดนไล่นะ
โอเค
ไอ้เหี้ย ไอ้จะเข้าตู้กู
เคโดนหลอกแม่งไม่มาเฮียเก็บพี่ไฟหลอกเฉย
นี่ fake news
เหลี่ยมวะเฮ้ย เฮ้ยมันหลอกหรือเปล่าวะ
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยมันหลอก
เฮียหลอกไอ้เฮียกูไปดีกว่าเบื่อละ
เดี๋ยวกูต้องเปิดเสียงดังไอ้เหี้ย
แอป fake news
มันหลอกครับ
อะไรเนี่ยตา
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ตาเต็มไปหมดเลย มันมอง
มันตกใจหมด
มันมองกูด้วย
เฮียโรคจิตปะวะ
อันนี้มาจริงปะ
ไม่มาไม่มาไม่มา
มาจริงกูว่าตายอ่ะ
เฮ้ยกูได้เทียนโอ้โหวิ่งแล้วเหรอไม่ไหวว่า ดูทางด้วย
ยังเก็บก่อน
ตัวไหนวิ่งวะ
นี่แหละวิ่งไอ้เหี้ย
มันวิ่งเองมั้ง
เปล่าวะ นี่ไง
โอ้โหกูเก็บของอยู่เลย
เฮ้ยแล้วกูไม่รู้ทางด้วยเหี้ยมันต้องไปยังไงวะลืมละ
ไอชิบหายเวนอมไล่กูละเอ้ยกูจำได้ตัวนี้มันช้าเว้ย
ไม่ไม่มันอัปเดตน่าจะเร็วนะ
เฮ้ยโอ้โห เชีย
กูจำไม่ผิดอ่ะ
The Flash The Flash
ตัวขวาเพื่อนอันแรก
เฮียแล้วไง
กูมาผิดที่
เฮ้ย
อุ้ยอันที่สองอยู่ขวาเฮียกูจะตาย อย่าโดนไฟกับมือนะ
โอ้กูโดนไอ้เหี้ยเอ
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกมันอยู่ใกล้กู้มาก
ย ไอ้เหี้ยกูโดน
เฮ้ยใครตายมาต่อหน้ากูเลย
รอดกูไม่เสียเลย
โอ้
กูชิวมากไอ้เหี้ย
ไฟร้อนมาก
เฮ้ย
เหี้ยไม่ไม่รอดไอ้สัส
เอาตายหมดเลยเหรอ
เออกูโดน
อ้าว
อ่า
ไฟ
มึงเอาไงต่อออกไหม ไฟฉายกู
กูโดน burn baby burn
มึงเอาไงต่อ
ไอ้เหี้ย กูมันไปทางขวาตลอดเลยแล้วกูเดินอ้อมตลอดเลย
กูอ้อมเหมือนกัน
แอปกูดูมึงอยู่แอปกูดูมึงอยู่
ได้มึงดูกูกูจะทำให้
เล่นแบบกล้าหาญดีวะ
มึงกับใครวะ
จะอ้ำ
อ้อมอย่างเงี้ย
มึงกับแอปเนี่ย อารมณ์เป็นที่อะไรตาย
กูไปประตูไม่ทันเลยสัส
<laughs>
กูเดินอ้อมตลอดเลย
พี่อะ
ไอ้สัตว์กูโดนไฟตายโง่มาก
อ่า ชิบหายเลยแอปเอ้ยอย่าเพิ่งเราดูประตูได้
<laughs> ใช่ไงกูเดินกลับแล้วไง
อุ้ยแอปมันดูไม่ได้แอปเข้าตู้แอปผีมา
แอปรีไว้กูแอป เก็บมันติไว้ไหม
ดูกูยืนแบบแอค
ไม่มี ผีไม่มาหรอกไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
มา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 
นี่ไง
มามามา เอาตาย
อ้าวไอ้ตาย นี่ไงยืนแบบแอคไอ้สัส
เฮ้ย
เฮีย
แอปทุกทุกคนจับตาดูมึงอยู่
ออก
โอ้โห
เฮีย
ช่วง
ตากล้องมึงเล่นเลย
แอปคุงล่าท้าผี
เอ้ยมันกด
นี่นะครับ
รีไว้เสียกี่บาท
รีเพย์ได้ป่าวะ เฮียเสียโลบักน้อง
นี่ครับผม
แพงมาก
ทางนี้
กูรออยู่หน้าล็อบบี้
สี่สามแล้วครับ น่ากลัวไหม
โอ้เรายังไม่ไปถึงห้อง hotel เลยเราตายห่าหมดแล้ว
เฮีย นี่ไงกูโชว์โหด
มันยากขึ้นมากเลยอ่ะไอเนี่ย
แต่ก่อนมันช้ามากเลยแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่ามองอย่ามองมึงจะมองทำไมงู
ตอนนั้น
เฮียมึงทำให้กูต้องเป็นคนเดียวเนี่ยพวกมึงตายกันทำเฮียอะไร
กูอยากให้แบบ อยากให้มันลุ้นไง
ไอ้เฮียลุ้นเฮียอะไรเนี่ยน่ากลัวไหม
ไม่มันจะได้สนุกไง
อืมสนุก
เออกูจะได้นั่งแดกข้าว
สนุกมึงไม่สนุกกู โอ้ไอ้เฮีย
ทำไมกูเห็นแอป
ไอ้เฮียมันระแวงนะเนี่ยกูเล่นคนเดียวเนี่ยอะไรเนี่ย เออกูเดี๋ยวกูล่อเองแล้วกัน ไปฆ่ากูเลย
มึงทำให้มันบั๊กอีก
อืม
หัวขาดที่อ่ะ
<laughs>